ก็สวัสดีพี่ FC ทุกคนด้วยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mr. frank นะทุกคนครับตอนนี้เนี่ยผมเดินทางมาตั้งแต่ตี 4นะครับตอนนี้ก็เพิ่งจะเดินมาถึงสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งของเมืองโคราชนะครับที่ พี่น้องเมืองโคราชเนี่ยเขานับถือมากๆกันเลยนะครับผมก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะย่าโมหรือเปล่าทุกคนแล้ววันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาน้องดอกไม้เนี่ยไปกราบย่าโมกันนะครับทุกคนนี่ สวัสดีค่ะยัง โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยววันนี้เนี่ย ผมจะพาน้องดอกไม้เนี่ยไปกราบย่าโมกันนะแล้วก็เป็นครั้งแรก แล้วก็เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ผมได้มาโคราชนะทุกคน ก็มาไกลมากๆเลยนะครับเพิ่งจะมาถึงตอนนี้ก็เป็นเวลากี่โมงนะน่าจะประมาณ10 โมงกว่าๆแล้วนะครับ เดินทางมาทั้งหมดเนี่ย6-7 ชั่วโมงนะฮะทุกคน ก็เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยผมจะพาน้องเนี่ยไปกราบย่าโมก่อนเดี๋ยวเราค่อยไปหาอะไรกินกันนะทุกคนวันนี้ก็เราก็ติดรถน้าเข้ามานะพอดีน้าเข้ามาทำธุระเขาก็เลยชวนมาเที่ยวนะผมก็เลยแบบมาด้วยนะทุกคนอ่ะวันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีผมก็เลยจะพาน้องดอกไม้เนี่ยไปกราบย่าโมนะพร้อมไหมคะ โอเคทุกคนถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยดีกว่าครับ นี่ก็น่าจะเป็น สถานที่สาธารณะด้วยนะครับ กว้างมากนี่ทางนี้ ระวังรถด้วยนะ ไปเลยเดินไปเลย น้าเขาก็ไปทำธุระอยู่นะครับตอนนี้ไปเข้าห้องน้ำ ส่วนผมก็จะพา น้องดอกไม้เนี่ย ไปกราบไหว้ย่าโมนะทุกคนจริงๆอ่ะ มันน่าจะมีที่จอดรถใกล้กว่านี้แต่พวกเราไม่เคยมากันนะมันก็เลยแลดูแบบเดินไกลหน่อยนะนู่น ย่าโมเขาอยู่นู่นเลยนะครับ ก็ไปรถนะลูก ระวังรถระวังรถเดี๋ยวรอให้รถไปก่อน ไป เคเดิน นี่นะทุกคนสวยมากเลยนะครับ อันนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตของผมนะที่ได้มา โคราชนะทุกคนก็พี่ FC ท่านไหนที่อยู่โคราชก็ คอมเมนต์พูดคุยกันหน่อยนะครับผม ในคลิปนี้นะ ดอกไม้ ตื่นเต้นไหมลูก ตื่นเต้นเหรอ ไม่ใช่แค่น้องดอกไม้ที่ตื่นเต้นนะ ผมเองก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะครับเพราะว่า มาครั้งแรกในชีวิตนะฮะทุกคน เดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศโอ้โหผมบอกเลยว่า เย็นสดชื่นนะครับ แล้วก็คนก็มาเที่ยวนะ เรื่อยๆเลยนะครับมากับ ย่าโมนะทุกคน ไม่รู้ว่ามัน ทางเข้าทางไหนไม่รู้อะทุกคนเนี่ย นี่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็ จะพาน้องดอกไม้มา เขาเรียกว่าอะไรนะมากราบย่าโมแล้วก็ขอให้น้องดอกไม้เรียนเก่งๆแล้วก็ขอให้พี่ FC เนี่ยดูผมเยอะๆแล้วก็ติดตามผมเยอะๆนะครับแล้วก็ขอให้สุขภาพผมเนี่ยแข็งแรงนะทุกคน สวยมากเลยนะต่างชาติเขาก็มาเที่ยวกันนะครับ แล้วก็ท้องฟ้าสวยมากทุกคนเห็นปะ พี่ FC ที่อยู่โคราชก็น่าจะคุ้นเคยนะเพราะว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เนี่ย PFC ต้องมากันอยู่แล้ว นะครับ นี่ ก็จะมี นี่ย่าโมนะ น่าจะอยู่ข้างบนนู่นนะ เพราะว่าตอนนี้ผมเห็นคนขึ้นไป สักการะเนี่ยหรือว่า ขึ้นไปกราบย่าโมเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับ เป็นครั้งแรกเด้อที่มาที่นี่ ชอบไหมดอกไม้ ชอบไหมคะ มันก็มีชาวต่างชาตินะ มีพวกฝรั่ง ก็มาเที่ยวกันนะ ลานกว้าง กว้างจัดๆเลยอ่ะ นี่นะทุกคนในที่สุดก็ ผมก็เดินมาถึงจนได้เลยนะครับ นี่ กว้างมากเลยนะ นี่ คนก็เยอะดีนะทุกคน ก็ มี การขายลอตเตอรี่ด้วยนะครับ นี่ ย่าโมนะครับผมถึงแล้ว ถึงแล้วดอกไม้ อะไรนะ ยังไม่เคยมา ใช่ใช่ มีตำรวจท้องที่ด้วยนะ ก็มีผู้คนสัญจรไปก็มีพี่ตำรวจ อำนวยความสะดวกกันด้วยนะครับ เดี๋ยวเราต้องรอคิวกันนะทุกคน นี่นะครับ เดี๋ยวเรารอคิวกันนะครับเพราะว่าให้เขา ไปกราบกันก่อนนะทุกคนนี่นะครับครั้งแรกในชีวิตนะ สถานที่นี้ศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะ ก็มีพี่ๆตำรวจนะ อำนวยความสะดวกกันด้วยนะครับ ร้อนนะทุกคนตอนนี้เริ่มร้อนมากๆเลยนะ ศักดิ์สิทธิ์นะทุกคน คือมันย้อนแสงอะมันมองไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่นะฮะ ต้องขออภัยด้วยนะครับ
ลำตะคองก็ มาถึง ใจกลางโคราชนะครับ
อันนี้ผมให้ดูบรรยากาศก่อนนะว่าคนเริ่มมาทยอยกันเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะ คน เดี๋ยวตอนนี้ ขออนุญาตถ่ายให้ดูเป็นทีละช็อตๆนะทุกคนครับเพราะว่า เดี๋ยวยังไม่ถึงคิวแล้วที่ต้องขึ้นไปกราบไหว้นะครับ เอาแล้วครับทุกคนครับตอนนี้ เดี๋ยวเราจะถอดรองเท้ากันนะ ดอกไม้ถอดรองเท้าลูกไป แล้วก็เราก็จะ ขึ้นไปไหว้ย่ากันนะทุกคนครับ ร้อนมากตอนเนี้ย นั่งลงลูกนั่งลงนั่งลง ไปทางนี้ ให้น้องดอกไม้ นั่งลงนั่งลงนั่งลงลูก นั่งลง ไหนชื่อหน่อยไปไหนชื่อหน่อยไป โอ้มันถ่ายยากมากๆเลยนะทุกคน ว่าคนมันเยอะแล้วก็ร้อนมากตอนนี้ เรียกสันลงนี่เดี๋ยวคือกับบ้านเราเดี๋ยว โอเค พนมมือค่ะพนมมือลูกโอเค นี่นะทุกคนครับ มันสะท้อนแสงนะ ผมก็จะอธิษฐานนะทุกคนนะครับ ให้พี่ FC ทุกคนเนี่ยร่างกายสุขภาพแข็งแรงนะ อย่าเจ็บป่วยนะทุกคนขอให้เงินทองไหลมาเทมานะครับผม นี่บรรยากาศก็คนก็เยอะมากตอนนี้เริ่มเยอะ แล้วก็ร้อนมากๆเลยนะครับ โทรศัพท์ก็เริ่มร้อนด้วยทุกคนนะ มันก็เริ่มเยอะ จะให้ ไปเดินตามน้าเข้าไปดอกไม้ เขาเริ่มเยอะนะคนเยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆเลยนะ โนโนโนทำไมล่ะลูก ไปเดินไปลูก น้าเขา ดอกไม้ปักธูปตรงนี้ลูกถึงปะหนูปักถึงไหมถ้าไม่ถึงเดี๋ยวปักให้มา น้องดอกไม้ปักธูปไม่ถึง
ไหว้ตรงไหน
ต้อง
นี่
โอเค
เขาไหว้ตรงไหนอ่ะ
โอเคต่อแถวลูกเราต่อแถวเดี๋ยวเราขึ้นไปกราบกันนะ
ไม่เอาหนูไหว้ตรงนี้ละ
อะไรนะ ไม่เป็นไรลูกเราไปยืนกราบพอ ไปไกลๆย่าก็ดี รอด้วยค่ะลูกรอด้วย
ต้องเอาอันนี้ติดนะคะ
อะไรนะ
ต้องเอาอันนั้นติดนะคะ
ไม่เป็นไรลูกเราไม่ต้องติดก็ได้ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันสวนแดดนะทุกคน มัน แดดมันสะท้อนแสงมานะครับ แต่จะให้น้องดอกไม้เนี่ยไปยืน กราบนะ เดินเลยลูกเดินเลย ยืนกราบ โทรศัพท์ร้อนมากตอนนี้โทรศัพท์โคตรร้อนอ่ะ คนก็เยอะนะครับ ไปดอกไม้ลูก ยืนกราบพอนะ ไป โอเค ให้น้องดอกไม้เนี่ยยืนกราบ ย่าโมกันนะทุกคนนี่นะครับ จะได้แบบเรียนเก่งๆนะทุกคนนี่ มันร้อนนะทุกคนผมก็อยากถ่ายให้ดูแบบบรรยากาศดีๆนะมันร้อนแล้วก็โทรศัพท์มันก็ร้อน นะครับ นี่นะอ่ะ ไปโอเคไว้เสร็จแล้วไป โอเคนะทุกคนตอนนี้ก็ พาน้องดอกไม้เนี่ย ไหว้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไปหารองเท้าลูกรองเท้า ไปรองเท้าหารองเท้าลูกเอารองเท้า เดี๋ยวเราก็จะไปหาข้าวกินกันละ คนเยอะมากเลยนะ ทุกคนโอเคนะเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกนะครับผม โอเคนะเราไหว้ย่าเสร็จแล้วนะครับผมขอให้รวยๆนะขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อ เอาละครับทุกคนตอนนี้ผมกับน้องดอกไม้ก็ ไหว้ย่าโมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าเดี๋ยวตอนนี้น้าเขาเนี่ยจะไปทำธุระต่อนะเขาไม่ได้แบบ คือเขาแบบมาทำธุระเขาก็พาเรามาเที่ยวด้วยนะมากราบย่าโมนะน่าจะพามาที่เดียวนะเพราะว่าเขาเองก็ ต้องไปธุระต่อที่อื่นนะครับผมทุกคน ก็ถ้ายังไงก็คลิปนี้ก็พาน้องดอกไม้มากราบย่าโมก็ถือว่าอันนี้นะดอกไม้ลูกดีใจไหม
แต่
โอเคมีความสุขไหมลูก
นี่
หนูขอพรว่าอะไร
พ่อบอกว่าให้เรียนเก่ง
อะไรนะ
ให้เรียนเก่ง
อ๋อขอพรไว้ให้เรียนเก่งๆ น้องดอกไม้บอกว่าขอพรให้เรียนเก่งๆนะทุกคน ว่าขอให้ผมเนี่ยสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ขอให้ PFC เนี่ยดูเยอะๆนะทุกคนแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมจะ ก็ตอนนี้ก็
แข็ง
ครับ
เรียนเยอะตรงนั้น
อยากเล่นเหรอ เขาจะไปแล้วเหรอลูก
โอเคกลับบ้านก่อน
มัน ก่อนที่เราจะไปเนี่ยเดี๋ยว เราให้น้องเนี่ยอยู่ตรง ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์เลยนะสถานที่ตรงนี้ศักดิ์สิทธิ์เดี๋ยวเราจะถามหวยนิดนึง นี่อ่ะมายืนตรงนี้
ไหน
นี่ตรงนี้เลย หันมา หวยงวดนี้ออกเลย ชอบเลขอะไร มาถึงนี่แล้ว
หนึ่ง
ชอบเลขหนึ่ง แล้วก็เลขอะไรอีก นึกออกไหมลูกดีๆดีๆ
และหก
16แค่นี้ใช่ไหม แล้วก็เลขอะไรอีก
2
162 โอเค น้องดอกไม้บอกว่าหลังจากที่กราบย่าโมเสร็จแล้วนะ น้องดอกไม้บอกว่า น้องดอกไม้คิดตัวเลขออกแล้วนะทุกคนเป็นเลข162นะครับ นะ อันคืองวดนี้ น้องดอกไม้ให้เลขเยอะเหลือเกินนะเดี๋ยวพาน้องข้ามถนนก่อน เพราะว่าตรงเนี้ยรถมันข้ามกัน ไวมากนะทุกคนใจเย็นลูกใจเย็น รถมา คลิปนี้ก็ไม่มีแล้ว ไป ไปค่ะ ระวังรถนะ เดินดีๆลูก ผมตื่นเต้นมากเลยนะครับคือผมอยากพูดให้เสียงดังกว่านี้นะแต่เขา กราบย่าโมกันอยู่ นะครับมันอาจจะเสียงเบานิดนึงนะคลิปเนี้ย นี่ก็น่าจะเป็นสวนสาธารณะนะทุกคน ที่แบบว่า นั่งเล่นกันนะ น้องดอกไม้ก็เห็นของเล่นนู่นน่ะน้องเหมือนอยากจะไปเล่นแต่ว่าเวลามันมีจำกัดจริงๆนะทุกคนเพราะว่าน้าเข้ามาธุระนะเขาก็ชวนมากราบย่าโมนะเขาไม่ได้ บอกว่าจะพาไปที่อื่นหรือว่ายังไงเราก็ไม่กล้าด้วยเพราะว่าเราก็เกรงใจเขาด้วยนะครับ ลมเย็นมากทุกคน นี่นะ นี่ก็เป็นน่าจะเป็นรูปปั้น ชาวบ้านบางระจันหรือเปล่านะทุกคนผมไม่แน่ใจนะถ้าพูดผิดก็ ขอโทษขออภัยกันด้วยนะเพราะผมไม่รู้จริงๆนะ อ่ะทุกคนคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้แหละดอกไม้ลูกเดี๋ยวเราลาพี่ FC หน่อยไป
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะทุกคนสวัสดีค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะทุกคนไปเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าผมจะไปไหนนะครับบ๊ายบายครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม